ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมฟรีที่ตัวนี้ทาง Epic Games ได้แจกนั่นเอง ก่อนอื่นนะฮะเราก็เข้ามาที่ Epic Games กันก่อนนะครับ แล้วมาที่ร้านค้า แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่ครับเกมฟรีก็ เกมแรกนะฮะเป็นเกมที่เขาให้เล่นฟรีแล้วนะครับก็ ปกติฮะเขาจะวางจำหน่ายนะ แต่ตอนนี้นะเขาเป็น ให้เรานะสามารถเล่นฟรีได้เลยนะฮะ ก็เกมนี้เป็น Knockout City นะฮะ ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เป็น multiplayer นั่นเอง เกมนี้ก็เป็นเกมคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรปาลูกบอล <laughs> ปาเพื่อสู้กันนะฮะนี่นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยนะฮะ มันเป็นเกมฟรีนะฮะตอนนี้นะฮะ มันให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ เราจะกดดาวน์โหลดมาไว้ก็ได้นะฮะ เพื่อเป็นเจ้าของนะครับ เรียบร้อย ต่อไปนะฮะมาเกมที่ 2 ครับ เกมที่ 2 ก็จะเป็น Shadow นะฮะ of the Tomb Raider นะครับ
Get ready!
Shadow of the Tomb Raider นะครับ ก็เป็นภาคสุดท้ายนะ ภาคที่ 3 นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างต่อหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้นะ ทาง Epic Game ก็ได้แจกนะฮะ มันเคยแจกไปแล้วนะ2รอบนะฮะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้รับนะ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ มันจะขึ้นมาดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยรับนะฮะ แล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อนะฮะ ก็เป็นที่เรียบร้อย ส่วนตัวเกมนะครับเราจะได้เป็น Definitive Edition นะฮะ ก็จะรวม DLC ทั้งหมดเลยนะฮะ DLC ทั้ง 7 แล้วก็พวกอาวุธและของแต่งกายนะฮะ มีครบหมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าแจกทั้งเซตเลยนะ ทั้ง DLC ทั้งตัวเกมหลัก ก็ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้ายังไม่ได้รับจะมีขึ้นดาวน์โหลดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกเกมหนึ่ง มาเกมสุดท้ายนะฮะ มันอ่านว่า submerged หรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจ ที่แปลว่าใต้บาดาลใต้น้ำ น่าจะใช่มั้ง โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเลยนะครับเกมนี้ก็จะเป็นการออกสำรวจซะส่วนใหญ่นะฮะ สำรวจโลกใต้น้ำนะ โลกที่นะเคยอุดมสมบูรณ์นะแล้วก็น่าจะเกิดอุทกภัยนะฮะ ทำให้น้ำท่วมโลกนะครับ ทุกอย่างก็เลยนะจมอยู่ใต้น้ำนะฮะแล้วเราเป็นผู้สำรวจนะฮะ รอดชีวิตทั้งสองคนก็มีการนะฮะปีนป่ายได้ด้วยนะฮะ ค้นหาอารยธรรมนะฮะที่หลงเหลืออยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะฮะก็ใครสนใจก็คลิกที่ ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตัวเกมก็จะเข้าไปอยู่ในคลังของเราเลยในไลบรารีของเรา แล้วเกมที่เรารับมานะครับเราจะโหลดมาเล่นตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการแจกฟรีถาวร ก็รีบๆกันหน่อยครับเพราะว่าจะหมดเขตในวันที่ 8 กันยายนนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงนั่นเอง โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ